TopMent Thailand สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งเดือนกว่าๆก็จะถึงวันสงกรานต์แล้ว ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าในปีนี้เมืองไทยของเรานั้น จะสามารถจัดงานสงกรานต์กันได้ตามปกติหรือเปล่า และก่อนที่จะถึงวันนั้น แอดขอพาทุกคนย้อนวันวานกลับไปชมบรรยากาศเก่าๆของเทศกาลสงกรานต์ก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า กันนะคะ โดยในคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปชมคลิปของฝรั่งสาวที่ชื่อว่าเรนาต้า พาเที่ยวหัวหินในช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเธอได้ถ่ายทำเอาไว้ก่อนที่โควิด สิบเก้า จะเข้ามาระบาดในเมืองไทย เรนาต้าเป็นอดีตนักข่าวชาวบราซิล ที่ได้ผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวอย่างเต็มตัว และมีผู้ติดตามในปัจจุบันมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คน และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้นำเรื่องราวจากคลิปของเธอมาเล่าสู่กันฟังแบบย่อๆ และก็ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ที่เข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นในคลิปของเธอเอาไว้ด้วย ส่วนสาวเรนาต้าจะพาไปเที่ยวตรงจุดไหน และรู้สึกประทับใจกับอะไรบ้างที่หัวหิน ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดี ที่นี่คือหัวหิน ประเทศไทย หัวหินเป็นชุมชนริมชายหาดที่มีเสน่ห์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง ซึ่งมันขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรด้วย แต่โดยรวมแล้วคุณจะเดินทางมาที่นี่ได้ง่ายมาก เป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการพักผ่อน หากคุณต้องการหลีกหนีจากกรุงเทพ เราถ่ายวิดีโอนี้ในช่วงสงกรานต์ ซึ่งเป็นช่วงของการเฉลิมฉลองงานปีใหม่ในประเทศไทย ชายหาดของที่นี่สวยงามมาก และก็ยังมีภูเขาที่เต็มไปด้วยลิง ซึ่งคุณสามารถมาเที่ยวชมที่นี่ได้ฟรีๆ และเราก็ยังได้ไปที่อุทยานราชภัฏ ที่นี่คุณจะได้เห็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตเจ็ดพระองค์ และหลังจากนี้ยังจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกมากมายหลายอย่าง พร้อมกันหรือยัง ไปกันเลย กลับมาที่ถนนสายหลักของเมือง เพื่อความประหยัดเราจะใช้บริการรถสองแถว ได้นั่งแล้วมันก็สนุกดีนะ และเราก็กลับมาถึงตัวเมืองแล้ว ปาร์ตี้สาดน้ำกำลังดำเนินต่อไป คุณคงเห็นแล้วกับสิ่งที่พวกเขากำลังทำกันอยู่ พวกเขาสาดน้ำใส่ทุกคนที่เดินผ่านไปมา ซึ่งทั้งหมดนี้หมายถึงความโชคดีสำหรับปีใหม่ ยินดีต้อนรับสู่การเล่นน้ำสงกรานต์ ว้าว น้ำนั่นเย็นมาก ที่รัก พวกเขามีอาวุธด้วยนะ ทีนี้รู้หรือยังว่าเราควรจะต้องติดอาวุธด้วยแล้ว โอ้โห ดูถนนนั่นสิ ปาร์ตี้สาดน้ำเต็มไปหมด แล้วเราจะต้องเดินไปทางนั้นด้วย เราจะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดนะจ๊ะ เปียกน้ำหมดแล้ว ที่ซอยนั้นมันดูบ้ามาก มันเต็มไปด้วยบาร์ และที่แต่ละบาร์พวกเขาก็มีถังน้ำขนาดใหญ่ใส่น้ำเอาไว้เต็มไปหมด พวกเขานั่งดื่มเบียร์พร้อมกับสาดน้ำใส่คนที่เดินผ่านไปมาอย่างสนุกสนาน ที่นี่เป็นถนนที่ดีจริงๆ สถานที่มากมายดูเจ๋งมาก เราลงไปที่ชายหาดกันดีกว่า ชายหาดของที่นี่ดูดีจริงๆ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เอาไว้คือ ที่หัวหินคุณจะไม่มีทางได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินที่ชายหาด เพราะมันจะตกลงที่อีกฝั่งของอาคาร ดังนั้นหากคุณมาที่นี่ในช่วงบ่าย ทุกอย่างก็จะอยู่ภายใต้ร่มเงาหมดแล้ว เพราะอาคารเหล่านั้นจะบังแสงอาทิตย์ให้คุณ ในที่สุดเราก็มาถึงตลาดกลางคืนของหัวหิน คุณจะต้องตกใจเมื่อคุณได้เห็นบาร์และร้านอาหารของที่นี่มันเยอะมาก ที่นี่เต็มไปด้วยผู้คน ดนตรีสด และบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณมาที่หัวหินในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ คุณจะมีตัวเลือกที่มากขึ้น เพราะจะมีตลาดกลางคืนอีก สองสาม แห่งให้คุณได้เลือกไป ที่รัก คุณโชคดีมากที่กระเป๋าของฉันไม่มีที่ว่างเหลือให้ใส่ของได้อีกแล้ว และจากเมนูอาหารอันละลานตา เราทั้งคู่ก็พากันมาลงเอยที่ข้าวผัดกะเพรา มันเผ็ดมาก มันเผ็ดจริงๆด้วย ที่นี่เป็นตลาดที่ดูดี ดูหรูหรา แต่ราคาไม่แพงอย่างที่คิด ราคาไม่แพงและถูกกว่าที่เราเคยไปกินมาก่อนหน้านี้ด้วย มีอีกตลาดหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะ คุณสังเกตเห็นอะไรบ้างไหม ฉันสังเกตเห็นว่าทั้งสองที่มีอาหารที่แตกต่างกัน มีอาหารให้เลือกอย่างมากมายทั้งสองตลาด ซึ่งในตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นเพราะเรื่องของราคา แต่ไม่เลย ทุกอย่างมีราคาเกือบจะเท่ากัน บางอย่างถูกกว่า บางอย่างแพงกว่า ดังนั้นคุณจึงสามารถเลือกได้ว่าคุณจะกินอะไรและกินที่ไหน โอ้ วุ้นมะพร้าว ทุกอย่างทำมาจากมะพร้าว อร่อยมาก เยี่ยมเลย ฉันต้องหันไปบอกเธอสักหน่อยแล้ว อร่อยจริงๆ หัวหินคือการพักผ่อนที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เมื่อต้องการหลีกหนีจากกรุงเทพ ทุกอย่างดูดี และผู้คนก็เป็นมิตรมาก คุ้มค่ากับการเดินทางมาที่นี่จริงๆ มาลองฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ได้ชมคลิปของเรนาต้ากันบ้างนะคะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมยอมรับว่าเมืองไทยมีสีสันด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก มีเอกลักษณ์ และนี่คือคำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยว สวัสดีจากจาการ์ตา อินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะคะ การต่อสู้ทางน้ำครั้งยิ่งใหญ่นั้นดูสนุกสนานมาก ดูเหมือนว่าคุณจะมีความโชคดีมากมายสำหรับปีใหม่ เราเคยไปประเทศไทยมา สองสาม ครั้งแล้ว และมันยังมีอะไรอีกมากมายให้เราได้ดูอีก ประเทศนี้เป็นประเทศที่สวยงามจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเห็นวิดีโอของคุณแล้วติดใจทันที ผมสนุกกับการผจญภัยของคุณในประเทศไทย มันเป็นสถานที่ที่สวยงามในการออกไปสำรวจจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สงกรานต์ โอ้ ฉันนึกไม่ออกเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ได้อย่างไร ขอบคุณเรนาต้า ฉันรักวิดีโอของคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เกาะที่สวยงาม ชายหาดที่สวยงามทางทิศตะวันตก ฉันชอบวัฒนธรรมและวัดวาอารามของพวกเขา ฉันชอบวันปีใหม่ไทย และการสาดน้ำในเทศกาลสงกรานต์ ฉันชอบตลาดกลางคืน ความคิดเห็นต่อมานะคะ อาหารดูน่าอร่อย และสนุกที่ได้ดูพวกคุณเปียก ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกคุณดูสนุกมาก คุณสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของประเทศไทยแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ การสาดน้ำช่วงสงกรานต์ที่หัวหิน คงเป็นประสบการณ์ที่วิเศษสุดๆสำหรับพวกคุณ สดชื่นมากๆสำหรับวันที่แดดร้อนนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้โห หัวหินสวยงามมาก และนี่คือคำทักทายจากเกาะบาหลี อินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะคะ หวังว่าเราจะได้เห็นความสนุกสนานแบบนั้นอีกครั้งในเร็วๆนี้ ขอบคุณที่ช่วยเตือนความจำให้กับฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เดินเล่นและรับน้ำเพื่อความสดชื่น อาหารก็ดูดี และผู้คนก็ดูเห็นอกเห็นใจกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว ชายหาดสวยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันคิดถึงปาร์ตี้สงกรานต์ ขอบคุณที่นำกลับมาแบ่งปันอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดีจากซิดนีย์ ฉันเคยอาศัยอยู่ที่หัวหิน ห้า ปี ฉันชอบที่นั่นมาก ที่นั่นมีงานสงกรานต์แค่ หนึ่งถึงสอง วัน ซึ่งมันยังไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับที่เมืองพัทยา ซึ่งจัดทั้งหมด สิบสอง วัน และฉันหวังว่าจะได้กลับไปที่นั่นในไม่ช้านี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เทศกาลแบบเดียวกันนี้ คุณจะเห็นได้อีกในบริเวณเนินเขาจิตรกรของบังกลาเทศ โดยเฉพาะที่ชนเผ่ามาม่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีใจที่ได้เห็นคุณสนุกสนานไปกับช่วงวันหยุดในหัวหิน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่มีการเปรียบเทียบใดๆ ภูเก็ตเป็นเกาะที่ค่อนข้างใหญ่ มีรีสอร์ทหลายแห่ง ชายหาดสวยงาม และทิวทัศน์ก็สวยงาม ส่วนหัวหินเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีชายหาดพอประมาณ แต่เป็นสถานที่ที่สนุกสำหรับการใช้ชีวิต มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ใกล้เคียงมากมายให้เราได้ไปเที่ยวชม ซึ่งคุณสามารถไปท่องเที่ยวแบบ one day trip ได้อีกด้วย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ฉันได้ดูวิดีโอของคุณ แล้วมันก็เพิ่งจะทำให้ฉันรู้ว่า รอยยิ้มของคุณเป็นโรคติดต่อ มันทำให้ฉันนั่งยิ้มอยู่ที่หน้าจอตามคุณไปด้วย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ซึ่งบรรยากาศภายในคลิปนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้ว เมื่อเทียบกับปัจจุบัน เนื่องจากเป็นคลิปที่เรนาต้าได้ถ่ายเอาไว้หลายปีแล้ว และถ้าทุกคนมีโอกาสรับชมจากคลิปของเธอด้วยตัวเอง จะต้องนั่งอมยิ้มตามเธอไปตลอดทั้งคลิปอย่างแน่นอน เพราะว่าเธอนั้นทั้งยิ้ม ทั้งหัวเราะ ใบหน้าดูมีความสุขตลอดทั้งคลิป และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และข้อมูลทั้งหมดที่แอดได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวต่างชาติเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งความคิดเห็นของพวกเขานั้น ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเมืองไทย ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ ดังนั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะขัดต่อความรู้สึกของเราชาวไทยไปบ้าง หรืออาจจะพูดเกินจริงไปบ้างก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นเหมือนกับที่เขาได้แสดงความคิดเห็นออกมาหรือไม่นั้น เราคนไทยคือคนที่ให้คำตอบได้ชัดเจนมากที่สุด และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ